มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปดนะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแมงไร่แล้วนะ รถปูนก็ไม่รู้จะได้วิ่งอีกนานเท่าไหร่นะห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปดนะ ถ้า ทางคู่จากขอนแก่นไปหนองคายเสร็จ สถานีหนองขอนกว้าง จะหายไปนะแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะได้วิ่งหรือเปล่านะ ส่วนรถปูนสายเหนือก็หยุดวิ่งแล้วนะเมื่อวานวันสุดท้ายนะ ขบวนหกศูนย์เก้า หกหนึ่งศูนย์นะครับ หินลับบึงพระนะ หยุดวิ่งไปแล้วนะครับ ส่วนขบวนห้าสองเจ็ดนะสายอุบลนะ สัปดาห์หน้าก็น่าจะหยุดวิ่งนะ ไม่รู้ห้าหนึ่งเจ็ด จะหยุดวิ่งเมื่อไหร่นะ ก็ต่อไปก็ รถปูนก็น่าจะไม่มีวิ่งแล้วนะ อ่า ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปดนะครับ รถสินค้าเริ่มหายไปทีละขบวนขบวนนะห้าสามห้าก็หายไปแล้วนะต่อไปก็น่าจะเป็นรถปูนนะที่หายไปนะ <laughs>